แฟนคลับ Official
โอ้ย ซ้อมจนเบื่อเนี่ยอาจารย์ก็ไม่มาแล้วบอกว่าวันนี้จะมาอะไรวะเนี่ยโอ้ไม่มีความรับผิดชอบเลยวันนี้ เอ้ยเอ็กซ์ทำอะไรอะ
อ๋ออ๋ออ๋อหาเพลงอยู่อะพี่
เพลงอะไร อ๋อที่จะแกะนะ
ก็ เพลงเพลงใช่
เออเออว่ะแต่อีกตั้งนานอะกว่าจะวันคริสต์มาส อืมแล้วฮะ
เออ ดีม
ว่าไง
ทำไม่นั้นยังอ่ะคอมอะคอม
คอมอะไรวะ
การบ้านอ่ะ
อ๋ออ๋อ ไม่ได้ทำตั้งแต่งานแรกเลยอะ ที่เขาให้อะ อาจารย์พรเพ็ญอะ
เออ โอ้โห เยอะอยู่นะ
ใช่แล้วพรุ่งนี้วันจันทร์ชิบหายละ คาบแรกด้วย มันตีกูแน่เลย แล้ว มึงเสร็จยังอะ
โอ้อย่างกูเหรอเสร็จแล้ว
อือฮึ เสร็จคืองานเสร็จ
เสร็จก็เฮียแล้วโอ้โห
เอาดีแล้วไม่ทำอ่ะโอ้โห
ทำไม่เป็นอ่ะ
หมดกันเด็กเรียนกูโอ้ยแล้วเอาไงเนี่ย
ไม่รู้อะแล้วบอยไปไหนอะ
อ่าวันนี้มันน่าจะไม่มามั้งเพราะว่าวันนี้มันวันอาทิตย์อ่ะมันไม่รู้มันอยู่ชุมนุมไหนเดี๋ยวค่อยโทรถามทีแล้วกัน
อ๋อ อืมอืมอืมโอเค
เดี๋ยวถามพวกมันก่อนว่าไองานคอมเสร็จยังจะได้ทำกันตอนนี้ให้เสร็จๆไปเลยไอเอ็กซ์
เออเอาดิ
มึงอยู่มไหนนะมสี่ใช่ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ มสี่ครับมสี่
งานคอมเสร็จยัง
ก็เอ่อถ้าเอาจริงๆก็ยัง
ยังโอเคแล้วเอ้าเดี๋ยวนะเมื่อเช้าก็มาพร้อมไอทีกับไอเฟรมไม่ใช่เหรอ มัน
อืมก็
เออเห็นกูเห็นละ
เห็นล่าสุดก็
นี่สิบเอ็ดโมงอะนะ
นู่น
อืม
นี่
โอ้โห
ไป
โอ้โห ไอทีไอเฟรมชิบหาย
หืม
เดี๋ยวอาจารย์มาทำไงเนี่ย พอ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 ไปเก็บเก็บเก็บงานคอมเสร็จกันยัง
ผมพักข้าวแล้วพี่
อ่างานอะไรพี่
ต้มเสร็จแล้วพี่ต้มเสร็จแล้ว
งานไอคอมไม่ใช่
อ๋อ
คอมงานคอมอ่ะอาจารย์พรเพ็ญอ่ะ
อ๋อโทษโทษพี่โทษ
เอ้ยหรือหรือของมึงอาจารย์เพ็ญศรีสอน
ไอ้แก่ๆไหม เป็นสีครับ
อ๋อเพ็ญศรี อันนี้ใครสอนอ่ะสำเพ็งสอนเหรอ
ใช่ครับ
เป็นสีคะอ่า
อ๋อเพ็ญศรีครูเพ็ญศรีสอนเหรอของกูพรเพ็ญนะดิเสร็จกันยังอ่ะดูทั้งคู่ด้วย
อ่ายาย
ยังเลยครับ
เอาละเอาไงดีออม
อืมเอาไงดีอะ
งั้นวันนี้พักซ้อมดีไหมอาจารย์มันไม่มา
อืม
เออ
ได้นะพี่
ได้พี่ไม่
น่าสนใจ
ก็ไอไอพวก
เป็นไร
อาจารย์เราคือใครอะ
ชุมนุม อะอาจารย์ไอไอไอลิฟไงไออาจารย์ลิฟอะอาจารย์ลิฟอะ
อ๋อ
เออ
<laughs>
ไม่คือไอวันเนี้ยไอพวกชุมนุมคอมมันน่าจะอยู่กันมั้งเพราะว่ามันก็ต้องมาทำงานโรงเรียนอะไรของมันอะวันอาทิตย์อะเพราะชุมนุมอย่างเราเราต้องมาเลยเอาไงไปขอความช่วยเหลือจากพวกมันไหม
อืมได้นะพี่ผมมีข้อ
เฮ้ยแต่เรา
ได้พี่
เสนอ
แต่เราไม่รู้จักใครเลยนะเว้ย
คุยคุยไปเถอะพี่เผื่อได้เผื่อติดอะไรอย่างงี้
เออ เพื่ออาจอาจจะเจอคนรู้จักก็ได้ไปไปไป
อืม
อืม
เฮ้ยปิดปิดไม่ต้องปิดแอร์ปิดไฟปล่อยไว้งั้นอะจ่ายค่าเทอมไปแล้วเอาให้คุ้ม แม่ง
<laughs>
ไปห้องคอมอยู่ตรงไหนวะ
ไม่
นั่น
ชั้นบนแล้วเหรอพี่
ชั้นบนใช่ไหมโอเค โอ้โหนี่มันดาดฟ้าชิบหาย
เฮ้ยบนเกิน
วันนี้มันไอเดี๋ยวไอพวก
อ๋อ
gifted ไม่มาเรียนกันเหรอ
วันนี้วันอาทิตย์หรือเปล่าพี่เขาไม่เรียน
ไม่วันอาทิตย์มันเรียนกันนะไอพวกวันเสาร์อาทิตย์อะ gifted มันจะเรียนกันปกติอะ
อืม
เขาไม่ได้เรียนแค่วันเสาร์อ่ะดิ
อืมวันเสาร์เดียวไม่ใช่เหรอพี่
อ๋อเหรอไม่รู้อะตอนมอต้นมันเห็นมันบอกว่ามีวันอาทิตย์มาไอมาเรียนกันด้วย
เขาปรับแล้วมั้ง
อืม
เหรอ
ผอใหม่
ใช่โควิดได้แหละ
เฮ้ยห้องคอมสามเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยซอดซอด
อืมอืม
มานี่มานี่มานี่
เอาเอา
มานี่มานี่มานี่ก่อน
เอาเอาพี่
เฮ้ยนี่ไงคนรู้จัก
เฮ้ยเอามาครึ่งประตูเลยมานี่
โอ้ย
เอามาอยู่ชุมนุมคอมเหรอ
เออใช่พี่ทำไมล่ะ
อ้าวสวยแล้วมึงเอ้ยสวยแล้วสวยคือจะให้ช่วยอะไรหน่อยช่วยงานอะ
ฮะช่วยเลยพี่
งานงานงานคอมพี่อะอาจารย์อาจารย์พรเพนอะ กับอาจารย์เพ็ญศรีใช่ยังไม่เสร็จเลย
โห
ขอช่วยหน่อยขอช่วยหน่อย
อย่าบอกนะว่าอาจารย์คนนี้เขาก็คุมที่นี่อ่ะเขามาไหมวันเนี้ย
โอ้พี่จะ ไม่มีอาจารย์ไม่มาผู้ชุมนุมผมแบบเอกราช
อ๋อเหรอเอ้ยแล้วใครเป็นหัวหน้าชุมนุมวะ
เฮ้ย
อ่าแน่ใจอ่ะพี่จะคุยจริงดิ
ทำไมอ่ะดูเหรอ เขามออะไร
กว่าผมจะเรียนว่าผมกว่าผมเขาผมจะฟรีขนาดนี้ไม่ต้องทำงานชุมนุมได้ผมเลียแข้งเลียขาไปขนาดไหนพี่รู้ไหม
เอาเลียขาจริงดิ
เรียกกี่ข้างอ่ะ
มึงเลียขาเขาจริงดิ
อร่อยไหม
ไม่เปรียบเทียบเปรียบ
อ๋อ
อ๋อ
เทียบ
เปรียบเทียบเปรียบเทียบอ๋อเฮ้ยเอาเอาดีๆเอาดีๆดูขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อ
ก็ไม่รู้ดิพี่ก็เห็นตรงนู้นไหม
อ่ะฮะอุ้ย
ก็ไม่รู้พี่คุ้นหรือเปล่านะแต่
เฮ้ยนี่มัน
นั่นแหละ
น้องเรานี่หว่าแล้วไอ้หัวเขียวนั่นใครวะ เฮ้ยเดี๋ยว
ปื้มไง
น้องลูกลูกของไอ้นี่ไอ้ลิบะไอ้อาจารย์ลิบะ
อ๋อ
โอ้
โอ้ยพ่อดนตรีลูกคอม
ก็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 คิดดูอะพี่เด็กเส้นหนึ่งกับไอ้นั่นอ่ะ
เด็กซน
อืม
กลายมาเป็นเด็กเรียนซะแล้ว
กลายเป็นขี้ข้าเรียบร้อย
เฮ้ยเอาดิเอาผู้หญิงเหรอเนี่ย
แล้วแล้วผู้หญิงใครอ่ะผู้หญิงผู้หญิงใครอ่ะ
อ๋อก็หัวหน้าได้เด็โอ้โห
ผู้หญิงเนี่ยนะ
เอ้าโอ้โหผู้หญิงเหรอน่า
พี่อยาก
หน้ายังเด็กเลยมออะไร
กลัวเหรอ
คือเออพี่คิดสภาพนะให้คิดว่าเป็นออมที่ปากแซบกว่าโหดกว่า
โอ้โห
เดือดกว่าอยากงานกว่า
มออะไรเท่าเท่าเท่าพี่ปะ
เจ๊อะนะ
ไม่รู้อ่ะไม่ชัวร์ไม่อยากรู้ด้วย
พี่ซอสพี่ซอส
<laughs> คุณ คุณคุ้นนะเหมือนเด็ก gifted อะ
พี่ซอส
ว่า
โคตรน่ารักเลยพี่หนูอยากจีบเขาอะพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้าหรือเปล่า
ใจเย็น
อ๋อไม่ได้อะ
อย่าทำเอาไงอะพี่
เอาไง กู
คือคือผมเตือนพี่ก่อนนะถ้าพี่พี่ให้เขาช่วยก็ได้แต่ ผมไม่รับประกันนะว่าจะรอดหรือเปล่า
เฮ้ยอย่างพวกกูกลัวอะไรเออ
ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
ผ่านมากี่สนามรบแล้ว
พี่ที่ออมมึงนี่เล็มขี้เลย
กูไม่กลัวกูไม่กลัวบอกมาเลยเนี่ยผู้หญิงกูตบเปี้ยงเลยเออไป
พูดพูดเองนะพี่ ดูนายกตัวมั้งอ่ะ
เฮ้ยใครใครคุมที่นี่วะบอกมาดิ
อะ
ใครคุมที่นี่กูอะมาครองที่นี่แล้วเฮ้ยมึง
เฮ้ยใครเนี่ย
นู่นเอ
ใครเนี่ย
ได้ยินเปล่าเฮ้ย
มีอะไร
อุ้ยครับครับ
โอ้ย
ครับ
อุ้ย
ดุอ่ะ
ครับครับครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยมันดุอ่ะพี่
อุ้ยที่มันไม่กลัวกูที่กูตะโกนเลยเหรอวะอ่า
เฮ้ยพี่ดุ
ต้องการอะไร
ดุจังวะ
พี่ครับพี่ครับ
อ่าครับ
มาทำไมนะ
<laughs> คือคือ
หุบขานะครับหุบขานะครับ
เฮ้ยมึงนี่
ขานะครับอ๋อโทษโทษ
เออเออเออคือคือผมไม่รู้นะว่าคุณอยู่มออะไรแต่แบบช่วยช่วยงานคอมผมหน่อยสิ เออ
รู้ไหมเดี๋ยวฉันกำลังทำงานอยู่อะ
โอ้ยครับครับครับโอ้ยตายแล้วกูเออคือคือผมแบบว่าแบบจะให้ช่วยทำงานคอมไงนิดนึงช่วยหน่อย นะนะนะ
เป็นเด็กหน้าไหนเนี่ย
อ่ะฮะ
โอ้โห
เด็กหน้าไหนเนี่ย
อะไรนะ
หน้าด้านเออไม่ใช่
ดนตรีเหรอ
เออใช่ครับ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ดนดนดนตรีครับดนตรีครับ
อืมงั้นโอเคงั้นฉันฝากไปซื้อข้าวหน่อยละกันเดี๋ยวฉันทำงานให้
เฮ้ยจะมากเกินไปแล้วนะจะมาใช้อะไรวะฮะฮะ
ทอมสักแก้วไหมครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเฟรมเฟรม
ไม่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 เฮ้ยนี่จะมากเกินไปแล้วนะเว้ยมาใช้อะไรเนี่ยอืมคิดว่าเป็นทาสเหรอฮะ
ข้อเสนอมึงแย่มาก
งั้นฉันไม่ทำงานให้นะ
หยามไปแล้ว
อ่าครับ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 
เอ้า ดีมก็เป็นทาสจริงๆไม่ใช่เหรอดีม
อ่ะไม่ทาสใครทาสดูนี่เหนือกว่าใครเว้ย บอกไว้ก่อน
โอ้ โหสูงส่ง
จะทำไม่ทำ จะทำไม่
สูงส่ง
จะทำไม่ทำ หืม
เอ้ย
ไม่
ดีมโต๊ะหัก
งั้นไม่ทำให้แล้วนะ
ไม่ทำนี่การโอเคครับครับครับ
หาเรื่องอย่างเงี้ย
เอา
โอ้
<chuckles> ไงคุณมาดิ
เอาง่ายจัง
ง่ายจังเลย
เฮ้ย ก็กูกลัวนี่คิดรอเลยล่ะ
<laughs>
อ่ะครับครับ
งั้นฝากด้วยนะซื้อข้าวเดี๋ยวฉันจัดการเรื่องงานให้ไปได้แล้ว
ครับอ่ะ อ่ะเดี๋ยวไม่ไม่ให้อธิบายงานก่อนเหรอโธ่งาน
อ่ามาอธิบายมา
ของผมงานม หกตั้งแต่แรกยันยันจบเลยนะโอเคนะขอบคุณครับไป คนอื่นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บิม
เออ
ฮะ
นั่นงานเหรอนั่นงานเหรอ
งานเนี่ยใช่ใช่ไม่ได้ทำตั้งแต่ต้นเทอมนี่จะปิดเทอมอยู่แล้วเนี่ย
โอ
นั่นแหละ
อืม้
ช่วยหน่อยนะอย่าซื้อข้าวให้โอเคไหมอย่าซื้อข้าวให้
เออรีบไปซื้อข้าวเร็วเลยไป
โอเคงั้นฝากซื้องานสอบฝากซื้อข้าวไว้ให้น้องๆด้วยนะคนยังไงนะ
ซื้อ โอ้โห
ครับโอ้ใช้กู
โอเคโอเคดีมซื้อให้เราด้วยนะ
ไม่
ขอบคุณมาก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 ขอบคุณ
โอ้ย
มันก็ยังไม่เสร็จไม่ใช่เหรออะไร
มากครับพี่ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเราทำอะไรผู้หญิงเราไม่ได้
ไอ้ภูมิ มึง อ่าว่าขอโทษว่าแค่แค่ตบ
เออพี่พี่พี่ฝากฝากหน่อยฝากหน่อยผมยังไม่เสร็จเหมือนกันอ่ะ
เออ
ฝากฝากเขาหน่อยฝากฝากฝากหัวหน้าหน่อย
เอาเกี่ยวอะไรอ่ะเอ้ยเรื่องของมึงดิ
ฝากฝากให้ผมหน่อยฝากให้ผม
เฮ้ยเฮ้ย
รออะไรอ่ะ
เอาโอ้
เฮ้ย
คนละกลุ่มคนละแก๊งกันยุ่งอะไรด้วยเนี่ย
จบแล้ว โอ้จบแล้วจบแล้ว
ไปได้แล้วฉันรำคาญฉันทำงานก่อน
ครับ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 
โอ้โห
ครับครับ
โอเค
ไป
โอ้ดุจัง
ตบแม่งเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกูเจอข้างนอกนะเจ้นะไอ้สัตว์
บ๊ายบายดีมเจอกันบ๊ายบาย
อืม
เอ้ยออมมานี่งานมึงยังไม่เสร็จไม่ใช่เหรอไป
ออกมานี่
เอา
มาเอาไงข้าวที่ไหนวะ
โรงอาหารป่ะ
น่าจะ
มองเลยว่าอีเจเอ้ยไม่ใช่ไอ้ภูมิเหรออ๋อโทษทีน้อง
อืม
อ๋อโทษโทษโทษ
ชาย
ใจเย็นพี่โห
ไม่ได้มองไม่ได้มองไม่ได้มอง
น้อยอีเจนี่มองสิ
แล้วหัวสีเดียวกันด้วย
เอาไง ซื้อข้าว
เดี๋ยวผมเอาเฟรมซื้อให้ก็ได้พี่มันอยู่น่าอยู่ข้างล่างอ่ะ
อยู่ข้างล่างใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปรอห้องสมุดแล้วกัน
ได้ครับ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโทรถามไอ้บอยก่อนเผื่อมันมันอยู่ฮัลโหลบอย อยู่ปะวะ
โหลเพื่อนฮัลโหลว่าว่าว่า
อยู่ไหนนี่อยู่โรงเรียนเปล่า
ห้องสมุดอยู่ห้องสมุด
เอาอยู่อยู่ห้องสมุดพอดีเลยเหรอ อยู่กับใครอ่ะอยู่กับเด็กเหรอ
อืมติว ติวงานให้น้องเออติวข้อสอบให้น้องๆอยู่
เอ๊ะเฮ้ยไอ้บอยมีสาวเว้ยเฮ้ยเฮ้ยบอย
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอพี่
เออไอ้เฮ้ยเรียนอยู่หลัง
อะไร
เฮ้ย
ห้องสึกไปสอนเขาเว้ย <laughs> สอนสาว้
เย
อ่ะมีกี่คนมีกี่คน
สี่คนถ้ารวมคนดูดูห้องสมุดเฮ้ย
yes เคสี่คน
สี่คนเลยเหรอ
เงียบน้อยเงียบน้อยเงียบน้อย
สี่เครียดดิ
แบ่งแบ่งแบ่ง
เงียบน้อย
อ่ะครับครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ถูกครับถูกครับ
ครับครับครับอ๋อใครวะ
เออเจอเจอแค่นี้แค่นี้เดียว
โอเคแค่นี้แค่นี้เจอกันเจอกัน เฮ้ย มันมีสาวทั้งสี่คนเลยนะเว้ย
สี่คนเลยเหรอ
หนึ่งสองสามสี่โอ้พอดีไอ้บอยไม่ต้องเอา
ปะโซพี่ไปเลยพี่
แต่ไม่ได้มึงต้องไปซื้อข้าวกันก่อนไป
พอดี
เฮ้ย
อ้าว
เอาน้ำท่อมไปแบ่งเขาด้วย
เออน่า เออเอ้ยเฮ้ยเอางี้
เออ
น้ำมัน
เอาแก้วมาอีกเยอะเลยพี่
ซื้อน้ำเปล่ามาแล้วมึงแอบเทไปไม่ไม่ไม่แอบแอบเทไป
อืม
ได้ได้ได้
แอบเทไปเออไป
เออ
ได้พี่ได้ได้ได้
ไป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 เจอกันเจอกัน
เอาน้ำท่อม
พี่เจครับ
ห้องสมุดนะไป
โอเคครับโอเคครับ
เออได้
เฟรมไปเฟรม
น้ำ
โอเค
น้ำท่อมใส่น้ำซุปเลยพี่
ออมสินเอ็กมาไปลูก
ไป
ห้องสมุดอยู่ไหนไอเอ็กมึงนำ
เออ
ไปหน้าตามึงเหมาะกับบรรดาห้องสมุดพอดีไป
โอ้โห
นำ เร็วๆฝนตกเฮ้ยเร็ว
โอเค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 
ออมสินมานี่ดิเออ
เออเราดูดิ
มึงเป็นไรเนี่ยพักนี้มึงไม่ค่อยพูดเลยเนี่ยเป็นใบ้เลย อะไรเนี่ย
อยากให้พูดก็ได้เดี๋ยวจะบ่นให้หูชาเลย
ไม่เอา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 แค่อีเจนั่นกูก็ปวดหัวไตหายไปแล้ว ไหนทางไหน
ทางนี้
แน่ใจ
ใช่ป่าวะ
ใช่พองนี่มันห้องดนตรี
เอ้า <chuckles> ผมจำทางไม่ได้
อุ้ยอะไรของมึงเนี่ยโอ้ยกูนำเองก็ได้
เอ้ยห้องห้องสมุดอยู่อีกตึกปะ
ผมไม่ใช่เด็กหน้าห้อง
ใช่ปะอยู่อีกตึกปะ
ไหนท้องท้องไม่ใช่ห้อง ห้องอยู่ไหน
ห้องอยู่อยู่อีกตึกปะไม่รู้ว่าจะไม่ได้อ่ะ
เอาเด็กเรียนจริงปะเนี่ยโอ้โห จ้าแต่เอ้ยเอ็กซ์มึงรู้ป่ะไอเนี่ยมันเคยอยู่ gifted นะเว้ย มันเคยมันเคยเรียนดีเออเคยอยู่
ใช่
gifted แต่อยู่ๆก็เป็นอะไรไม่รู้ตกมาอยู่ห้องกูเนี่ย ห้องท้ายสุดเลย
ผมจำผมจำอะไรไม่ได้เลย <chuckles>
ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร เออว่าจะถามอยู่เอ้ยออมเออ
อืม
ว่าแต่บอยอยู่ห้องสมุดไหนอ่ะ
ฮะ ห้อง
มันมีสองห้องอ่ะ
อ่าไหนไหนลองพูดห้องสองรอบสิ
จิมพูดเองดิ
เอ้า ไอเอ็กซ์พูดดิพูดห้องสองรอบ
ห้องห้อง
เออหมาน้อยโอเคเอ้าซื้อข้าวมาแล้วเหรอ
โอเค
เนาะมาแล้วพี่
อ๋อ
อ้าวสวัสดีครับอ้าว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 
ห้องนี้ไม่อยู่อ่ะ ห้องข้างบนมั้ง
อ๋อข้างบนเหรอ ไหนวะ เอานี่ไง
นี่ไง
โอ้โห
เฮ้ยใครวะต่อยแม่งเลยมึงลุกขึ้นมา
อะไรนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใครวะ
อะไรนะ
ใจเย็น
เอาเปล่าเฮ้ยเอาเปล่าเฮ้ย
อะไรนะ อะไรนะอะไรนะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุย
เออ
เอา
ดีๆดิมา
ดีม
อาจารย์เหรอ
คุยดีๆดิ
ดีม
อาจารย์ฮะ
ดีมอันนี้คนคนดูแลห้องสมุดนะ
อ๋ออ๋อขอโทษครับเสียขอโทษครับเฮียขอโทษครับ
ดีมดีม
โอ้โห
มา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 ทำอะไรกัน
เสียงดังไม่ได้พี่ห้องสมุดอ่ะ
มาทำอะไรกันมาทำอะไรกัน
มาหาเพื่อน
หน้าตาคุ้น
มาหาเพื่อนไม่ได้เหรอวะฮะมึงไม่ใช่ครูไม่ใช่เหรอ
ๆดีมดีม
ว่าไงทำว่าไงนะ
แมวเอ้ยเอ้
ดีมดีมดีม
ชกแม่ง
ยใจเย็นใจเย็นไอไอแมวใจเย็นไอแมวอัน
อ๋ออ๋อ
ดีนะไอ้บอยห้ามกูไว้เดี๋ยวก่อน
นี้เพื่อนเราเองอันนี้
อ๋อได้
เดี๋ยวก่อน
แมวอันนี้เพื่อนเราเองอันนี้
ได้ได้ได้อ่าอ่า
โอเคเสียงดังหน่อยนะเพื่อน
ดีมดีม หน้าตาคุ้นๆอ่ะ
อ๋อได้ได้ได้อาตามสบายอาจะทำอะไรก็ทำ
เหมือน ไอ้นี้เลยอ่ะ
เอออย่าบอกครูเขานะไอ้เหี้ย
ครูห้องไอ้ห้องห้องในแนวอ่ะเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลย
อ๋อเออคล้ายๆนะ
ไอ้นี่เหรอมันเป็นลูกลูกของครูแน่ๆเหรอเฮ้ยมึงต่อยเปล่าครูมึงอะสั่ง
แล้ว
เฮ้ย
พ่อ
มึงพูดแล้ว
เย็น
แม่มึงอะสั่งกูเยอะนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มึงเหี้ยอะไรนะ มึงว่าไงนะ
ไอ้
เดี๋ยว
อ่ะ
ไม่
ก่อน
ดีม
แค่คล้ายๆเฉย
อย่าไปท้าต่อยมันไอ้ดีม
เดี๋ยว
ๆใช่เปล่าไม่รู้
การการบ้านการบ้านมันกูเสร็จเพราะมันเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว เอาเหรอเฮ้ยทำให้กูหน่อยดิน้อง
เอ้ยฝากฝากด้วยดิ
อาการบ้านอะไรเอามึงพูดมาสิอ่ะมึงพูดมาสิ
เยอะเลยแหละ
ไอ้วิเออเยอะเลยอ่าที่ค้างอยู่สุขศึกษายังไม่ได้ทำตั้งแต่แรกแล้วก็ภาษาไทยอันนี้หนักเลยให้เขียนกรกูยังไม่เขียนไม่เสร็จเลยฝากด้วยนะน้องชาย
หืม
ผมคนที่สองบท
เอ้ยไม่ใช่น้องชายดิมันเท่าเรานี่ใช่ป่ะบอย
เราเท่าเราเท่าเรา
เออไอ้นี่ห้อง gifted เอ้าไอ้เพื่อนเก่ามึงนี่ออม
ฮะ
เพื่อนเก่ามึงนี่ใช่ไหม
มึงใครอ่ะ
เอ้า
อ้าว
เออมึงใครอ่ะ
จิ๋ม จิ๋ม
อ๋อสงสัยมาจากมเพิ่งมาตอนมต้น
จิ๋ม ไอ้จิ๋ม
อ่าฮะอะไรบอย
ทำสีผมมาใหม่เหรอไปทำผมมาใหม่เหรอ
เออใช่ใช่ทำผมมาใหม่เฮ้ยบอยคนแรกเลยนะที่ทักอ่ะ ไม่เหมือนไอ้พวกเนี้ยไม่สังเกตอะไรหรอกอืม
เอา
เนาะ
เจก็ได้มาเดิมมันแหละ
เออก็
ใช่งั้น
เออ
แก่งำเหงือกเหมือนเดิมมึงอะ
โอ้ย
อุ้ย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 
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
ปากเหรอนี่
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยแป๊บนึงจะถาม
ปากเหรอ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไอ้บอยไอ้บอยแล้วทำไมมันมันเป็นอะไรทำไมมันถึงคุมได้ที่เนี่ย
มันเป็นเหมือนในเนี่ยลูกรักมั้งเราแบบว่านักเรียนดีเด่นไง
โอ้โหลูกรักนักเรียนดีเด่นแหมสองมาตรฐานจริงๆนะไอ้ครูเนี่ยแม่มึงเฮ้ยกูจะตบกับแม่มึงอยู่แล้วมึง
โอ้โห เฮ้ย ทำไหม โอ้
อ่ะ
สอนกู
ย
แล้วมึงก็ไม่ต้องได้การบ้านนะ
หนักนั่ง อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษเฮ้ยจ้างเท่าไหร่วะ
เอาเอาเอาท่อมไหมคะกระท่อมไหมคะ
มึงจ้างเท่าไหร่วะเพื่อน
อะไรนะขอใหม่ที
ถ้ามันสำหรับกูมันฟรีอ่ะก็จะถามมันดูอ่ะกูสนิทกับมันอยู่
อ่ะฮะอ่ะ เอากระท่อมกระท่อม
โอ้โห
อะ
เฮ้ย
ไม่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 ศาลา
ย
เฮ้ยนายนายนาย
ศาลา บ้าน
นาย
อะไรอะไรว่ามาว่าว่าว่า
จ้างจ้างเราเท่าไหร่อ่ะจ้างงานอ่ะ
อะไรนะ
งานงานงาน
ได้จ้างงานเหรอ
เออหรือหรือฟรีเหมือนบอยอ่ะหืมหรือฟรี
อืม ไม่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 มีเงินไม่มีเงิน
อ่างั้นเท่าท่อมขวดหนึ่งทำให้หน่อย
วันราคาคุ้มโอ้โห
อ่านี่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 เหรียญหนึ่งนี่เท่ากับหนึ่งร้อยบาท เอาไป
โอ้โหสุดยอดไปเลยอาจจะ
ไอ้แมวแม่มึงมาไอ้แมว
เฮ้ยงั้นกูอยู่ไหนวะ
<laughs> เออเอ้ยเดี๋ยวจะเก็บเป็นความลับโอเคไหมเดี๋ยวจะไม่บอกแม่เดี๋ยวเราจะไม่บอกแม่นายโอเคไหม
อ่าอ่า อ่าได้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 อ่าได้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 เลยได้
เยี่ยมเยี่ยมไปเลยโอเค
อ่าได้เลยได้เลยอ่าไปคุยกันเต็มที่อ่ะมีอะไรจะคุยก็คุยไปคุย
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเค ตามสบายไหนบอยมีสาวไหน
ไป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 เดี๋ยวทำงานให้เดี๋ยวทำงานให้
อ้าวผู้ชายหมดเลย
โอ้โหอ่ะ
ผู้ชายสองอีกหนึ่ง
ใครอะบอยกูไม่เห็นรู้จักเลย
เป็นน้องที่กำลังจะสอบน้องมมมไหนกันนั้นล่ะพวกเราอ่ะเออลืมแล้วลืม
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ได้เขียนสคริปต์แป๊บแป๊บไม่ได้เขียนสคริปต์ไว้ไม่ไม่ได้เขียนสคริปต์ไว้ไงเออรอก่อนว่า
เดี๋ยวเฮ้ย บอย บอยอีเจ๊เรามันจะไปไปกินคนคุม
อะไร
<laughs> ห้องห้องสมุดแล้วเนี่ย
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปแล้วไม่
เฮ้ย
อ่า
ปล่อยมันไปเราเราเอาเรื่องเราก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เราเอาเรื่องตรงนี้ก่อน
ผมสอนนะครับ
บอย
นี่ครับเดี๋ยวตรง
บอย
นะครับตรงเนี้ย
เอ้ยผมสอนด้วยดิ
มึงมึงอ่ะลุกเลยไอ้
อ๋อ
เอ้ยลุกมึงไอ้พวกมึงลุกเลย
เอ้าผมก็เรียนเก่งพี่ผมสอนน้องได้
เออ
ไปไปไปที่ชอบที่ชอบไปมึงอ่ะ
พี่อยู่หลังห้องนะ
เฮ้ย
เออโอ้
เอ้ยอันนี้ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
อ่ะ อ่าเริ่มจากหัวเหลืองเลย
สวัสดีครับพี่นี้ผมชื่อผมชื่อบอสครับ
เฮ้ยรู้จักกูได้ไงวะบอยมันรู้จักกูได้ไง
กูเล่ามันให้มันฟังบ่อยๆอ่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
ให้เล่าอีกแล้ว
เอ้ย
เท่ากับแช่งนะพี่
เอ็งทำไมเอ็งเอาเดี๋ยวนะทำไมเอ็งเอาแมสไว้บนหัวเอ้ยนั่นไม่ใช่แมสเหรอโทษทีโทษโทษ
ปาก
โห
โทษโทษโทษ
โอ้โห
ไม่มันเหมือนแมสไง
ครับพี่ตาครับครับพี่ตา
อ๋อผ้าปิดตาแล้วทำไมไม่ปิดตาทำไมเอาเอาคาดไว้ นอนได้แล้วนอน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 เอา
เข้าใจตอนแอบแอบหลับแอบหลับ
ไม่ไม่ใช่
ปิดหนังสือนอน อ๋อเหรออันนี้จะสอบโอเน็ตกันเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่สามคนนี้
ผ่านมาหมดแล้วเชื่อกูมั่วหมดเลยเดี๋ยวก็ผ่าน
เฮ้ยผมไม่มั่วผมไม่มั่วผมตั้งใจ
เทคนิคกูนี่ไอ้บอยก็มั่วนะเนี่ยรู้ป่ะเนี่ยที่บอยสอนนี่มันแอคไปอย่างนั้นแหละเชื่อกู
เอาล้อที่อะไรล่ะ อ่ะเรากูมาอ่านมังงะเฉยกูอยากอยากมาตากแอร์
ใช่ครับใช่
ฮะ
งานครบหมดแล้วเออ
จริงด้วย เป็นไงล่ะมึงเด็กดีป่ะล่ะกูคิดว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยมัน ไอ คิว สองร้อย ไอ คิว เลยเหรอวะที่ไหนได้อ่านการ์ตูนสุดยอดเลยเพื่อนเรื่องอะไรอะ
อะ
เรื่องอะไรอะ
เกิดใหม่เป็นสลาม
อ๋ออะไรสักอย่างใช่ไหมเออนั่นแหละกูเคยดูกูดูจบแล้วเออ
นารูโตะด้วยนารูโตะด้วย
เรื่องอะไรวะนารูโตะ
โอ้
เนี่ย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 กองกองเนี่ยนารูโตะเนี่ย
โอ้
เรื่องอะไรอะ นารูโตะคือเรื่องอะไรวะ
โลกนินจาไงโลกนินจาไง
ไม่เห็นรู้จักเลย
อ๋องั้นไม่ดังพอสินะ
เออกูกูรู้จักแต่ไอไอเนี่ยอะไรนะไซตามะอะไรนั่นน่ะ
อ๋อไอโลนะพี่
เออ
อ๋อ
ไอไอผมผ้าเหลืองอ่ะ
แล้วแล้วว่าแต่มึงไม่ถามคนต่อไปเหรอ
อ๋อ ฮะมาเดี๋ยว
อ๋อเออน้องสาวเอ้ยไม่ใช่เออนายอะ ใครวะ ใครเอ้ยไม่ใช่ใคร
สวัสดีครับพี่
อ่ะ
ชื่อทีมครับ
ทีเอ้าเฮ้ยทีชื่อเหมือนมึงเลยว่ะ
ชื่อเหมือนกันเลย
ทีม
อ๋อทีม
ทีม
อ๋อทีม
อ๋อ
ชื่ออะไรครับ
วัยรุ่น boxing มันเปลี่ยนเสียงเลยเนี่ย
ทีมอยากปากแตกปะ
เฮ้ยขอโทษพี่
ชื่ออะไร
อยากสอนน้องไงผมเรียนเก่งเหมือนกันนะ
เออ
ชื่อ
น้องเขาพูดไหมเขาชื่อมีเขาพูดไม่ค่อยได้เขาเป็นร้อนในอยู่
ไอทีมึงชอบใช่ไหมล่ะกูรู้
สเต็กเลยพี่
เอาเลย
สเต็กลุงหนวดไหม
ไง
อร่อย
นั่นมันสเปค
อ๋อโทษโทษ
ไปไปไป
เดี๋ยวผมสอนก็ได้ครับ
ไปเฟรมไปไปแย่ง
ไอ้ทีมอยากกินน้ำแดง
อะไร ทอมเหรอพี่เอาไป
ทอมพองสิมึงชอบไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
บอกเดินไปพี่สาวครับพี่สาวครับพี่สาว
พี่สาวขาวเอาทอมไหมครับ
โคุยมึงบ้าปะเนี่ย
แล้วมามีมีอะไรเนี่ย
อ๋อคือกูโดนไอ้นี่ไอ้หัวหน้าชุมนุมคอมอะไล่ให้กูไปซื้อข้าวแลกกับการที่มันทำงานให้กู นั่นแหละ
โคตรแฟร์
ไปไหม
เราแล้วแล้วมึงซื้อไปก็ได้อยากไปเจอแม่งมันข้าวขนาดไหนวะ
เออมันแบบ
เชียววะ
เออไปมีบอยกูไม่กลัวเว้ยนี่แบ็คกูนี่เป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวสามคนนี้ค่อยค่อยค่อยมาหาทีหลังก็ได้
นั่งรอนี่น้องเดี๋ยวเจ็บตัวฟรีเจ้าพี่
อ่ะค่าค่าค่าเอกับค่าวายนะเขียนงี้นะเขียนงี้นะเขียนถูกไหมเนี่ย
เออเออเออเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยบอย
เบอร์กันหน่อย
บอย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 เพื่อนมึงชื่ออะไรวะ
เออไหนไหนไหนมึง
จริงๆมันชื่อนะแต่กูชอบเรียกว่าไอแมว
ไอแมวเฮ้ยไอแมว
ฮะเหี้ยอะไร
กูไม่ได้จะบอกอย่างหนึ่งนะเว้ยกูกูแค่เตือนเตือนไว้เพื่อเพื่อความหวังดี
อ่ะมึงหวังมึงหวังไว้ดีใช่ไหมอ่ะมึงพูดมา
ไอผู้หญิงข้างๆมึงอะหงำเหงือกแก่แล้วนะแก่แล้วนะแนะนำว่าอย่าไปยุ่งนะ ที่ที่นี่เขาเรียกว่าอีป้ากันนุ้ยขอโทษขอโทษ ไปแล้วไปแล้วเจอกันไอแมว
นี่ปากเหรอ
โอเคแมวไปแล้วเพื่อน
โอ้ยขอโทษก็แซวเล่นเฉย
แมวแมวไปแล้วเพื่อนแมว
เออมึงก็ไปที่
โอ้โห
เอ้า
ตามมาตามมาตามมา
เอ้าห้องคอมอยู่นี่เองเหรอ
เอ้า
แล้วกูเดินไปสักไกลเลย
เดินไกลเลยโอ้
เออ
ตายแล้ว
ดีพี่
อะไรวะเนี่ย
นี่แป๊บนึงบอยมึงจัดการเลยไป
เข้าได้ยังพี่เข้าได้ยัง
เฮ้ยเพื่อนกูมาแล้วเว้ยนี่ดูเพื่อนกูไว้นี่ดูดูดูนี่เจ๊ดูนี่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 
เอาเจ๊มาดีไม่ได้เจอกันนานว่าไง
เอา
สวัสดี ไม่ได้เจอตั้งนานเลยสบายดี
เดี๋ยวบอย
ช่วงนี้งานเยอะมากเลย
แล้วเมื่อกี้อะ
เอางานของไอ้ดีมเหรอ
ใช่
แต่แต่ของเราครบแล้วนะครบหมดแล้วครบหมดแล้วนะ
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวบอยบอยตอบตอบกูก่อนดิเรื่องนี้คืออะไรวะรู้จักกันอยู่แล้วเหรอ
ก็เออครั้งครั้งก่อนกูนั่นแหละ
คือ
อายุข้าวดีกูเลยนับกูเลยเราเป็นเพื่อน
อายุเท่าเราอะนะ
เออ
อ่ะแล้วเรียนอยู่ห้องไหนวะ gifted เหรอ
เออ
เอาเพื่อนในแมวนี่ โอ้ตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาข้าวเอาข้าวให้เจ๊เขากิน
เจ๊ครับมันมีก๋วยเตี๋ยวกับอันนี้นะผมผม
ไปไปแจกจ่ายแจกจ่ายเจ๊ปิ้นปิ้นงานยังอ่ะ
น้ำซุปพี่อย่าลืมน้ำซุป
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาไป
นี่เหรอโอ้ยขอบคุณมากเจ๊เอ้ยเจ๊ชื่ออะไรยังไม่รู้ชื่อเลยอ่ะ
นี่นี่น้ำซุปนี่นี่น้ำซุป
เจ๊
ครับ
เจ๊
ครับ
เจ๊หัวชมพูเจ๊ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแตน
อ๋อชื่อแตนอ่ะผมมอบมอบอะไรบางอย่างให้ครับอ่ะ
น้ำซุปพี่ไหน
มันอร่อย
กินแล้วมีพลัง
มันเป็นน้ำใบใบบัวบกครับ
ใช่ใช่ใช่กินแก้แก้ช้ำใจ
กินแล้วมีพลัง
เออ
กินเลยกินเลยกินเลย
โอ้โหชอบไหมชอบไหม
โอ้ย
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเขาชอบ
อยู่ไหมครับ
กินข้าวตาม
เขาชอบเอาอีก
ครับไอสัตว์นี่อะไรอยู่มีใครอยู่ไหมครับเนี่ยโอ้โหเฮียอยู่กันเต็มเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยสักหน่อยปะ
อ้าวไปมา
เอาว่าไงจ๊ะ
ไปไหนมาเนี่ย
เออไปนี่ไปนั่งทำงานมานั่งทำงานอยู่หน้า
รู้จักกันหมดเลยเนี่ย
ทำไมกูกูพวกเราไม่รู้จักเลยวะ
ที่ทำไว้ให้เสร็จแล้ว
อ๋อขอบคุณจ้า
เอ้ยแล้วงานกูอ่ะเฮ้ยไอแมว
ก็กูเสร็จแล้วไง
ไหนเอามาเร็ว
แป๊บนึงเดี๋ยวขอไปกลับไปเอาของก่อน
เด็ก gifted นี่กูกระทืบแม่งให้หมดเลยเดี๋ยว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 
อ่ะมึงพูดอะไรนะกูได้ยิน
เปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไอ้ไอ้ไอ้ gifted ที่มันมีพลังพลังวิเศษป่ะใช่ป่ะ
ไม่ใช่
โอ้พี่ดูซีรีส์มากไปพี่
ไม่ก็อาจจะเป็นจริงก็ได้ไงเฮ้ยเธอเจ๊
มึงมึงอะโคตรเบียวเลย
มีศักยภาพอะไรอะ
ไม่มีเว้ย
ต่อยหน้าพี่ได้อะ
เอาแล้วมึงคุยอะไรเอาเปล่าเฮ้ยมึงเอาเปล่ามึงเอาไหมมึงเอาไหม
ตีห้องคอม
ศาสตร์นะ
โทษโทษโทษ
เมื่อก่อนนี่ห้องคอมกูคุมถามไอ้ออมได้ถามไอ้บอยได้
ใช่พี่กูเล่นสเกตทุกวันเลย
อืมถามไอ้ทีได้
โอ้จริงเหรอ
เออ
สิบห้าบาทอ่ะพี่กูจ่ายตลอด
ไม่เชื่อโม้
อ่าไม่เชื่องั้นมึงเอามาคนละห้าบาทเก็บชั่วโมงละห้าบาทมาเร็วๆเอา
ทำไมต้องให้
เฮ้ยงำเหงือกแล้วมึงจะไปอะไรเขาไปทั่วเลยเนี่ย
เอาเฮ้ยที่ปากเหรอ
เออก็ปากนี่ก็พูดอยู่เนี่ย
โอ้แตนแตนทุกวันดีแตน
เอาสนิทกันตอนไหนเนี่ย
พี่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 
ฮะอ้าวเฮ้ยพ่อเออกูกูขอด่ามึงก่อนเลยขอด่ามึงก่อนเลยพ่อมึงอ่ะพ่อมึงนัดกูมาวันเนี้ยพ่อมึงไม่มาเนี่ย
พ่อมึงเคี้ยมาก
เออพ่อมึงบอกว่าจะซ้อมให้กูวันเนี้ย
มึงที่จะทะเลาะกันก่อนเดี๋ยวมึงเอางานก่อนมึงไหม
พี่
เอาเอางานไหมมึงเอางานไหมเนี่ยปึกสี่ปึกของมึงเนี่ยมึงเอาไหมเนี่ยเดี๋ยวมึงเอาไหมเนี่ยเนี่ย
เรารักนายเลยเฮ้ยเทอมสองอย่าลืมทำให้กูด้วยนะเพื่อนขอบใจมาก
โอ้โหไอ้สัสนี่
อ่าว่าไง
ผมมีอะไรจะบอกว่าแต่ก่อนพี่คุมใช่ไหม
อือฮึ
โอเคผมผมจดชื่อส่งพอถูกคนละ
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรเฮ้ยน้องน้องชาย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 น้องน้องชายน้องชายน้องชายครับน้องชายครับน้องชายครับอ่าค่อยๆคุยกันก็ได้น้องแบบเฮ้ยอย่าเฮ้ยมึงก็เสี่ยมจังเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น้องชายน้องชายใจเย็นๆนะแบบค่อยๆคุยกันเข้าแก๊งพี่ไหมนี่แก๊งพวกพี่นี่เยอะนะเนี่ย เอาเปล่า
ไม่เป็นไรพี่
เฮ้ยอย่าไปฟ้องเลยเอาเอาเอานี่เอาเอาเอาใบรายชื่อมานี่มามา
เกรงใจพี่
เอาเอาซื้อน้ำให้กิน
ถ้ามึงเสียมกูอย่างเงี้ยกูจะกระทืบมึงบอกเลยกูจะเอาทั้งแก๊งกระทืบมึงกูบอกเลย
ขอโทษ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 
ปื้มน้องชายนายเป็นน้องสุดที่รักเลยนะเว้ย
ตอนไหนเนี่ย
มึงนี่ก็เฮ้ยไอทีไปจัดการดิไป
แม่งหลายรอบไม่สัตว์
น้องชายอย่าเลยนะขอร้องละ
อ่าได้ได้
เออนะค่อยๆคุยกันนะไปไปมามามาอยากกินอะไรบอกพี่มามา
เลี้ยงผมด้วยเลี้ยงผมด้วยเลี้ยงผมด้วย
สเลอมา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 เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊แตนแตนแตนเฮ้ย
ว่า
บอกไว้ก่อนนะผู้หญิงที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยแก่งำเงือกแล้วอย่าไปยุ่งเลย
แก่มาก
เออถ้าจีบก็อย่าไปยุ่งเลยโอเคนะตามนั้นนะเอ้าอะไรล่ะ
มันเพี้ยนด้วยมันเพี้ยนด้วยตัวเนี้ย
เอออีนี่
เขาหลังจะไม่ให้โลก
ขอโทษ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 ครับ
ไม่รู้ไม่รู้บาทหนึ่งไม่ต้องเอา
เอามึงจะเอาชีวิตจริงมาพูดทำไมนะเฮ้ยเอาเป็นว่าอย่าไปยุ่งนะอีอีเนี่ยเพี้ยนเพี้ยนไปหมดแล้วเออไปไปไป
โอเคการบ้านไม่ต้องลอกข้อสอบไม่ต้องลอก
ไม่ลอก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 โอเคโอเค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลากหัวคมๆอยู่แป๊บนึงลากหัวคม
โอเคโอเคไม่ปวดแล้วไม่ปวดแล้วตามสบายชุมนุมคอมไปแล้วเจอกันขอบคุณมากขอบคุณมากบ๊ายบาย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 มึงมานี่
เออเอาเหรอเอาเหรอเอา
เฮ้ยมึงตีกันหาพ่อมึงเลยตีกันทำไมเนี่ย
ยิงไม่โดนมันยิงไม่โดนมันกากมากเลย
ผมไม่คมอ่ะโอ้
อะไรเนี่ย
โอ้โอ้
เฮ้ยกูฟ้องกูฟ้องแม่มึงนะ
เฮ้ยเฮ้ยขอโทษเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
เล่นต่อเล่นต่อ
เล่นต่อเร็ว
เล่นต่อดิเอาดิเอาดิ
ไป
เออ
พอสมุดไอ้หัวเขียวมาได้วะ
กูละปวดหัว
เจ็ดเคมึง
อ้าวอีเจ๊จะมาด้วยเหรอได้เดี๋ยวพาไปไปตีกองโต๊ะตึม
ๆไม่ใช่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 
อ๋อเจ๊ชอบไปติดติดติดไงเจ๊ติดไงใช่ไหม
ไปแล้วไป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 แล้วที่นี่รำคาญมากๆเลย
โอ้เก็บทรงไม่อยู่
ไรกูเป็นหมูเป็นหมาเลย
มานี่มานี่ไป
เจ๊กูเจอข้างนอกนะ
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูฟ้องแฟนมึงนะ
อ๋อ
เกินไปเปล่า
ไม่มีไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีว่ะ
ไอเฟรมไอเฟรมก่อนก่อนเราไปนี่นี่นี่ไอไอปื้มอ่ะไออาจารย์เราชื่อลิฟใช่ไหมล้อล้อมันดิเฮ้ยไอลิฟไอลิฟไอลิฟไป
พ่อมันชื่อพ่อมัน
เออนั่นแหละ
ไอ้นี่ผมไปล้วงสมุดมามาด้วยเมื่อกี้สมุดที่มันจดชื่อเราอะลบไปแล้วพี่เอาเดี๋ยวฉีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ฉีกไปแล้ว
อ๋อฉีกไปแล้วเหรอโอเคเฮ้ยไปไปไปตะโกนเฮ้ยไอลิฟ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 ลูกไอลิฟลูกไอลิฟ
ลูกไอลิฟลูกไอลิฟลูกไอลิฟ
ชื่อชื่อเมื่อกี้สำรองไว้แล้วใช่ไหม
เอางั้นเลยพี่
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวนะ
จบไปแล้วนี่จบไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ลูกไอลิฟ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 ไปเว้ย
ไปแล้ว
ว้ายว้ายไม่ได้เด็กว้ายว้ายลูกไอลิฟลูกไอลิฟลูกไอลิฟ
บ้าเหรอบ้าเหรอ
ไปไปไปลูกไอลิฟลูกไอลูกลูกไอลิฟ ไปไปเฮ้ยมึงอื่นอะไรเนี่ยอีเจ๊ไปแก่งำเหงือกแล้วลงไปซ้อมต่อ
โอ้
ไปไปไป
เราแก่งำเหงือกแล้วดีมเป็นไรอ่ะ
อ่ะก็เป็นเป็นยังยังหนุ่มอยู่มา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 เอา
ไอ้เจี๊ยบเลย
อะไร
ออกไปซ้อม
เปลี่ยนเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันนะ
ไอทีแฮกูเห็นนะมึงเล็งใครอยู่อ่ะ กูเห็นนะมึงเล็งสองคนเลยเหรอ
ไม่ไอคนหัวชมพูมันไส้อ่ะพูดมากอ่ะผมว่ามันน่าโดน
เฮ้ยกูว่าเขาก็ไม่ได้
เขาก็น่ารักเดียว
กูเออกูก็กูก็เห็นด้วยนะแต่แต่เขาก็แค่เออเขาปากจัดไปหน่อยนะกูว่า
เออชวนทอมไม่กินอ่ะ
เฮ้ยแต่เขากินนะ
กิน
เออเออบอกว่าเป็นน้ำซุปด้วยมีพลังแน่เลย
กิน เฮ้ยสงสัยเขาสนใจงั้นเอ้ยเรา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 เอาเอาไปนี่กูยังเหลืออีกคนนึงไปไหม
เฮ้ยผมผมเหลืออีกสามขวดพี่
เฮ้ยเอาไปให้เขาเอาไปให้เขาไปไปไปเฮ้ยออมสินเอ็กรอนี่นะ
น้ำซุปเหลือน้ำซุปเหลือ
ไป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 เอาละมึงนี่นี่ขึ้นมาเลยนี่
ทางนี้นะว่ะ
ทางนี้ทางนี้เอาละมึงมันกูละ
ไปกินแล้วมีพลัง
เจ๊เจ๊อยู่เปล่า
เขาอยู่มุมนู้นเลยพี่
เอาเหรอสัตว์
มุมนู้น
ผิดคิวไหนไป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 
อยู่ไหนวะนั่นน่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊
ตัวนี้ตลอดเลยว่ะกระทืบไหมผมมันไส้เอา
ใจเย็นใจเย็นน้องเราน้องเราน้องเราเจ๊เจ๊ก่อนไปผมมีน้ำมาฝาก
เจ๊น้ำซุปมันเหลือ
มีอะไรเนี่ยฉันทำร้ายอยู่นะเนี่ยรู้ป่ะ
อ๋อขอโทษน้ำน้ำน้ำใบบัวบกครับ
ใบบัวบกครับ
เผื่ออกหักไงอ่าเอาแก้ช้ำใจไปไป
พี่ไม่แบ่งอ่ะ
เอาก็นี่ไงเอากับเจ๊นั่นไปเลยไปไปพวกเรา
พี่พูดอย่างงี้ไม่กล้าเลยพี่
ขอให้อร่อยนะครับ
ขอให้อร่อยนะครับ
ขอให้
ลูกไอรีบลูกไอรีบ
ลูกไอรีบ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 
ลูกไอรีบไอหัวเขียว
มันร้องเดี๋ยวมันร้องเดี๋ยวมันร้องเดี๋ยวมันร้อง
อะไรกลัวไอ้ไอ้เอาซ้ำซ้ำมันต่อให้มันร้องหนักกว่านี้เข้าไปกันลูกไอรีบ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 
ลูกไอรีบเข้าไปมาเข้าไปมาลูกไอรีบลูกไอรีบ
ร้องแล้วร้องแล้ว
ถือไม้ถือไม้
ไปหนีรออะไรล่ะถือไม้แล้วไปแล้ว
แหวะแหวะร้องแล้วร้องแล้ว
ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะรักได้แค่คอยอยู่ที่เดิมแล้วเธออยู่เป็นประจำฉันเข้าใจว่าเธอยังไม่ต้องการเธอมีหวานใจแล้วฉันนั้นก็เข้าใจเธอไม่อยากเป็นของใครนอกจากของหวานใจเธอ